พื้นฐานเนี่ยไม่สามารถใส่ยางนี้ได้นะฟอร์ดเดิมๆฟอร์ด
โอ้เป็นไปไม่ได้
ไม่สามารถใส่ทาง
เอาจริงอย่างที่วัยรุ่นอเมริกาเต็มที่ก็ 35นี่38
ใช่ อันนี้คือน่าจะสุดที่สุดที่สุดในประเทศไทย
แล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมทุกคนครับ EP นี้กว่าจะได้เดินทางมาเจอกันเนี่ยเราไม่อยากจะเล่าให้ฟังเลยว่ามันวุ่นวายมาก
หนีกันไปหนีกันมา
ใช้เวลา 4 วันได้มั้งกว่าจะโคจรมาเจอกันได้ EP นี้บอกเลยว่าเป็น EP ที่พาทุกคนไปดูรถแปลกๆอีกคันหนึ่งเพราะว่ารถคันนี้รังสรรค์ขึ้นมาโดยอู่ช่างเอ็มแม่กองไปดูกันดีกว่าว่าเป็นรถรุ่นไหนแล้วเดี๋ยวเราให้น้องสุดที่รักเรามาบอกด้วยว่ารถทำอะไรบ้างเพราะว่าพี่เอ็มไม่มาไปวันนี้ก็มาเจอกันนี่แหละครับ
สวัสดีครับ
น้องเบนซ์สวัสดีครับ
คันนี้ออกตัวก่อนผมไม่ใช่คนสร้างและก็ไม่ใช่เจ้าของ
ว่า ใช่ครับเอามาทำอะไรตอนแรกมาทำอะไร
ทำ test drive
เอามา test drive
test drive แบบเบาๆ
ใครอยากรู้ว่าเบาขนาดไหนเข้าไปดูได้ที่ช่อง
โชคไฟครับ
โชคพอยต์ครับโชคพอยต์ก็มี
ก็เดี๋ยวขึ้น insert ในช่อง Chuchat ด้วยกัน การ test drive ของเรา
ว่า
คือพี่ชาติเลี้ยวหัวใจจะวายในคลิป
เฮ้ย
ช็อตนั้นมีอยู่ใน GoPro
ไม่ได้ขับเร็วเลยเพราะว่าเราเกรงใจเจ้าของรถแต่พี่บอกมาแล้วว่าเต็มที่เลยไอ test ให้หน่อยว่าให้มันจบระบบได้ไหมส่งงานลูกค้าได้ไหม
ใช่คือ คันนี้เอาตรงๆก่อนเสร็จเนาะก็คือเห็นพี่เอ็มสร้างมาพักใหญ่มากคันนี้
ใช่ทำมานานมาก
โดยส่วนตัวอันนี้จากความรู้สึกส่วนตัวมีความรู้สึกว่าสงสัยเลยว่ามันจะวิ่งได้จริงไหม มันจะรูดได้ไหมอะไร
มันจะเหมือนรถเดิมๆไหมมันจะวิ่งได้สมรรถนะเป็นไง
ใช่แล้วก็คือ มันเป็นยาง38โดยพี่ชาติ
อ่ะ
ในรถปีกนก
ไปดูดีกว่าว่ารถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นอะไรทุกคนครับโอ้โหเป็นไงเห็นหน้าก็รู้
นี่คือ
FORD นะครับ
Ford Ranger
ตัวนี้เป็นตัว Ford
ใช่ครับ
ได้ข่าวมาว่า Ford ตัวนี้เป็นรุ่น Wildtrak
ก็คือเป็น Ford Ranger
ตัว Wildtrak ตัวสีส้มอ่ะที่มันจะเป็น
ตัวที่6อ่ะ
เจ้าของเขาเข้ามาให้พี่เอ็มรังสรรค์ใหม่
ใช่
โดยการ
เอาเริ่มจาก body ก่อน
body
body คืออันเนี้ยมองมันก็ไม่ใช่แบบ F150 หรือ Raptor คือคันนี้คือปั้นเฉพาะคันนี้โดยเฉพาะ
ปั้นอะไรทุกคนคงงงว่าปั้นอะไรนี่ดูแก้มครับว่าขนาดแก้มปั้นมาให้กว้างกว่าเดิม
ใช่ ใช่
ใหญ่กว่าเดิมเพราะของฟอร์ดเดิมๆก็จะประมาณนี้
มีข้างนึงต้องมี3นิ้วอ่ะใช่
มา ขยายตัวโป่ง
ใช่
ทั้งหน้าและหลัง
ใช่ครับ
เห็นไหมครับ body นะ
หลังเขา วายมาหมด
นี่ wide body มาทั้งหน้าและหลังเลยดูหลังนี่กระโปรงขึ้นมาแบบ
ใช่
ครอบกับกระบะเดิมไปเลย
ใช่แล้วก็คือโดยส่วนใหญ่เนาะอย่างรถ Ford เขาก็จะฮิต wide body กัน
ใช่
แต่พอ wide body อ่ะล้อมันก็จะหุบ โดยส่วนใหญ่เขาจะใส่ล้อออฟเซ็ตยื่นพวกลบ44 นิ้วลบ 24นิ้วเพื่อ
ถูกต้อง ถูกต้อง
มันดูเต็มกับ body
ใช่ให้มันยืดออกมา
แต่คันนี้ มันไม่ได้ wide มันไม่ได้ถ่างที่ล้อมันถ่างที่ไหนพี่ชาติ
คันนี้ไม่ได้ถ่างที่ตัวล้อออฟเซ็ตล้อเป็นออฟเซ็ต0ถึงติดบวก
เป็น เป็นออฟเซ็ตเดิมติดรถดีกว่าพวกนี้ดีกว่า
พี่เอ็มของรังสรรค์โดยการขยายปีกครับทุกคนมาดูนี่
ใช่ครับนี่ครับ
เพราะว่า body เราถูกวายให้ใหญ่ขึ้นไปแล้ว ใช่ไหมเราก็ต้องทำฐานล้อให้ใหญ่ตามเข้าไปอีก
ใช่
นั่นคือการสร้างปีกนกล่างใหม่
ใช่ครับ
ปีกนกบนใหม่
ถ่างช่วงล่างเลยถ้าเราจินตนาการเราก็จะเหมือนเนี้ย Ford Raptor พื้นฐานคัสซีก็จะเป็นเอเวอเรสต์หรือเรนเจอร์แต่มันกว้างกว่าเพราะว่าปีกนกมันไม่เหมือนเรนเจอร์
อ่า อ่ะฮะ ใช่ ใช่ปีกนกไม่เหมือนกัน
อันนี้ก็คือคอนเซปต์ก็คือ Raptor แหละ
นะแต่
แต่เราเอาเรนเจอร์มาทำ
ใช่เป็น Raptor ขับ2เพราะคันนี้เป็นรถขับ2แต่โดยรวมแล้วฐานนะคร่าวๆอ่ะคันนี้น่าจะกว้างกว่า
ใช่
Raptor ด้วยหน่อยหนึ่งมั้ง
ใช่ครับก็กว้างกว่า Raptor อีกแล้ว
คันนี้น่าจะกว้างกว่า Raptor
ใช่ครับ
ประมาณไม่เยอะอยากรู้รายละเอียดอะไรต้องไปถามคนสร้างเลยไปถามพี่เอ็มแม่กองได้เลย
ใช่ ใช่แล้วก็โช้คคันนี้ก็จัดเต็มก็ ใช้คำว่ารถขนจริงดีกว่ามีเท่าไหร่ใส่ให้หมดก็คือโช้คหน้าจริงคร่าวๆมีทั้งหมด6ตัวเนาะ
ก็จะมี
มี bump stop
มาสต็อป1คู่
มีโช้ค OEM 2.5 เป็นโช้ค upside down นะอีกหนึ่ง
OEM 1คู่
แล้วก็ใบพัดอีกหนึ่งคู่
แล้วก็จะมีใบพัด
ใช่ครับ
ก็คือโช้คที่มีหลอด
ใช่สามารถแบ่งช่วงการทำงานได้ก็พูดง่ายๆว่าอันนี้คือ
เยอะ
feeling ช่วงล่าง Raptor แล้ว
ๆอีกหนึ่งคู่
ใช่ครับ
แล้วทำมาขนาดนี้บอกเลยว่าคนจะบอกว่าเฮ้ยโช้คต้อง6ต้นไม่ทำให้รถแข็งกระด้างเหรอโอ้โห
นี่เอางี้ให้พี่ชาติรีวิวพี่ชาติใช้
เราไปลองกันมาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นทางดำที่เราโดดสะพานมา
ขับ ใช่
หรือทางที่เราเป็นทางคอร์สที่เราไปเล่นกันที่เมืองกาญจนบุรีบอกเลยว่าไม่กระด้างครับโช้ค6ต้น soft นุ่ม
เอางี้ให้พี่ชาติรีวิวพี่ชาติขับรถวางคานมาเยอะเทียบกับรถวางคานเทียบกับรถวางคาน
ขับดี
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
ทั่วไปถ้าในยาง38เท่ากัน
ก็ต้องเป็น VX80
ใช่อันเนี้ย feeling ไงครับ
ต้องเป็น VX80
ต่างไหม มันต่างไหม
ต่างกันเยอะคันนี้
ผมว่ามันนุ่มนะ
นุ่มกว่าเยอะเก็บรายละเอียดได้ดีกว่าเยอะนิ่งกว่าเยอะเวลาเราวิ่งเกาะถนนกว่าเยอะถ้าเป็นยาง38ที่เป็นรถวางคานอย่างรถคอยสปริงอ่ะเวลาวิ่งพวงมาลัยก็ยังมีเต้น
ใช่ครับ ใช่
มีสะบัดมี
อันนี้พวงมาลัยมันนิ่งกว่าเยอะ
ออกซ้ายออกขวาแต่คันนี้ ไม่ออกเลย
เพราะเหตุผล
คันนี้นิ่งตึงเลยเหตุผลคือ1
เพราะ
rack
มันเป็นแหลกใช่ใช่
rack พวงมาลัยแล้วก็ องศาในการสร้างปีกนกบนล่างอ่ะ
มันเป็นช่วงล่างสมัยใหม่
มัน ยืดออกมาก็จริงแต่มันได้องศาเดิม
ใช่ครับ
ที่รถใช้งานได้มันถึงไม่มีการขัดการบิดตัว
ใช่
สิ่งที่ต่อเพิ่มก็คือน่าจะเป็นตัว
ไม้ตีกลอง
ไม้ตีกอง
ใช่ครับ
นี่ครับช่างเอ็มก็สร้างไม้ตีกองยื่นออกมาอีกแต่ตัวที่เราไม่ได้สร้างเพิ่มเข้าไปนั่นคือคอม้า
เพราะไม้ไงมันพื้นฐานเดิม
เราใช้คอม้าเพื่อที่จะให้จุดองศาอยู่เหมือนเดิม
ชาติรู้ว่าทั้งคันเป็นชอบอะไร
ชอบอะไรครับ
ชอบกันชนกับสปอร์ตไลท์หน้า
ใช่
ไม่คนหล่ออ่ะดูดิ
คือบอกเลยว่าคันนี้สร้างมาโดยคันนี้เลยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยคือแบบไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือน
ดีไซน์ ใช่ครับ
ณตอนนี้ที่เป็นฟอร์ดนะครับแล้วก็ตัวกันแข็งพี่เอ็มก็จัดเป็นอลูมิเนียม
อลูมิเนียม น่าจะมี6 มิล8 มิลนะเนี่ยดูดิ
ตัวนี้เป็นน่าจะเป็น6
ใช่
มิล จัดเข้าไปเต็มๆเลยครับอยากเห็นหน้าพี่เจ้าของรถจังว่าทำไมใจถึงขนาดนี้
คือ เราจินตนาการว่ารถ body กว้างๆใส่ล้อออฟยื่นอ่ะมันก็เวลาไปลูดหรือวิ่งอะไรเนี่ยมันก็จะแบบช่วงล่างไม่นิ่งเท่าที่ควรแต่อันเนี้ยเท่าที่ขับเป็นไงคุณชูชาติ
ติดใจเลยครับแล้วก็ยางนี่ที่เด็ดอีกอย่างนึงคือล้อ
เขาเรียกล้อฟอสเป็นอลูมิเนียม CNC
นี่ครับล้อนี่คือไม่ใช่ล้อที่ทำทั่วไปเป็นล้อที่สั่งทำ
ใช่พี่ชาติ เป็น custom ก็คือเป็น bead lock ด้วยก็คือล็อกแก๊ปล็อกขอบยางอ่ะ
ล็อก กันขอบยางและกันชุบลม
และอันเนี้ยไม่ใช่ล้ออลูมิเนียมหล่อเป็นอลูมิเนียมก้อน CNC หรือเขาเรียกกันว่าล้อฟอสนะครับ
ล้อ CNC ทั้งตัวครับ
คือได้ทั้งเบาได้ทั้งแข็งแรงกว่าล้อก็นี่ made in Thailand นะพี่ คือสั่ง custom ได้
แล้วดูการล้อครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้หนาแต่แข็งแรง
ใช่สั่งที่ไหนเดี๋ยวติดต่อช่างเอ็มมาเลยครับผม
อยากรู้อะไรถามช่างเอ็มแม่กองได้เลยครับล้อแล้วก็ตัวยางก็จะเป็นรัดด้วยยาง
ใช่ครับ แม็กซี่ 38.5 ไหมใช่ไหมพี่ชาติ
ตัวนี้จะเป็น 355/80 R16 ถ้าเทียบเท่าก็ 38.5 กว้าง 12.5 ก็ตอนนี้เป็นรุ่นฮิตเลย
ราคาแพงด้วย
ราคาก็ฮิตอยู่ก็หล่อเพราะว่าจริงๆแล้วรถพื้นฐานเนี่ยไม่สามารถใส่ยางนี้ได้นะฟอร์ดเดิมๆฟอร์ด
โอ้เป็นไปไม่ได้
ไม่สามารถใส่ทาง
เอาจริงอย่างที่วัยรุ่นอเมริกาเต็มที่ก็35
ใช่
นี่38
อันนี้คือน่าจะสุดที่สุดในประเทศไทยแล้ว
แล้วมันลุยได้จริงนะขนาดอันเนี้ยเป็นขับ2นะแต่ขึ้นเขากระโจมสบายเพราะด้วยยางขนาดไซส์เนี้ยเจ้าของเอาไปลุยไปแล้วไปสบายเลย
ด้วยเราเอาไปลูดทางคอร์สมาแล้วก็วิ่งสบายด้วยสรีระรถที่ไม่มีการขืน
ช่วงล่างมันคือแบบเฟี้ยวจริง
ช่วงล่างไม่ขืนช่วงล่างไม่บิดตัวไม่มีปัญหามันคือมันอิสระให้ตัวได้ทางคอร์สมันก็เลยวิ่งได้ดี
ช่วงหลังก็เป็นบายพาส
มาดูข้างหลังต่อนี่ดูบันไดข้างก็จะเป็น
นี่ e-board ครับ
บันได e-board นะครับ
มีเจ้าของรถมาแล้วเจ้าของรถมา
เราก็หาเจ้าของรถอยู่เราไม่รู้เจ้าของรถอยู่ไหน
เจ้าของรถมาแล้ว เฮ้ยปล่อยลมยางเฉยเลย
พี่ทำอะไรครับ
เฮ้ย
พี่ทำอะไรครับ โหเบ่งจนหน้าแดงเลย
คันนี้หมดไปเท่าไหร่ครับพี่
รถศูนย์ไม่ตวงครับ
รถสูงไปตัวหนึ่ง
แสนกว่าบาทครับ
แต่ก็ว่า
ใส่ว่าบาทแล้ว
อันนี้ราคาบอกเมีย
ราคาแบบเนี้ย
ราคาบอกเมีย มาถึงข้างหลังแล้วนี่กันชนก็สั่งสร้าง
ดีไซน์เฉพาะคันนี้นะ
ขึ้นมาใหม่ได้แล้วก็มีไฟส่อง
ไม่จอดน้ำมันหยด
มีอลูมิเนียมเป็นเหมือนบาจาเลยมองข้างล่างเห็นปะเป็นเหมือนกันแข็ง
มันเครื่อง
แล้วก็จะมีโช้คบายพาสหนึ่งคู่ข้างหลังไม่มีอะไรเลยมีแค่โช้คบายพาสหนึ่งคู่
ใช่พื้นฐานช่วงล่างเดิมพี่ดูข้างหลังนี่ความสูง
แนบ เดิม
standard ไม่ได้ยกด้วยนะ
แล้วเพลาหลังอะ
เอาหลังเดิม
เพลาหลังเดิม
เดิม คือช่วงหลังเดิมๆแบบไม่ได้ยกอะไรเลยอะ
เอาหลัง ฟอร์มใหญ่อยู่แล้ว
น่าจะไม่ใช่เดิมของไอ้นี่ละมั้งเพราะว่าเพลามันกว้างกว่าเดิม
เดิมพี่
เหรอ
เดิม
เพราะมันเป็นคนขี้เถียงไงเพราะมันเป็นคนขี้เถียงไง
ที่เถียงกันชอบเถียง
เถียงเจ้าของรถซะด้วย
นี่เจ้าของรถอยู่นี่นี่เจ้าของรถอยู่นี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เจ้าของอ๋อ พื้นฐานเดิมๆแล้วก็ขยายเห็นไหมโครงหลังที่เราบอกว่าขยายจากเดิมออกมาของเดิมจะมีอยู่แค่นี้ เห็นไหมครับตอนนี้ขยายออกมาประมาณ2 นิ้ว ทำให้ตูดแลดูอวบอิ่มขึ้นมา ให้มันแลดู มีน้ำมีนวล
อันนี้ไปลุยอาณาจักรออสมาแล้วครับผม ขึ้นเนินน้องยิ้มรอดเลยนะ
เดี๋ยวน้องยิ้มนะน้องยิ้มใครอยากรู้ว่าน้องยิ้มมันขนาดไหนเดี๋ยวรอชมเลยครับ
ไป search ได้เลยครับ
ใน คลิปสั้นของ yimnoi yimyai ก็มีไปกดดูได้แล้วเดี๋ยวรอคลิปเต็มของ
ไป
Chuchat
search ในพันทิปได้เลยเนินน้องยิ้ม
เดี๋ยวน้องยิ้มบอกเลยว่าทิ้งรถกันเป็นคันๆนะ
search ในพันทิปได้เลยครับผม
เตอร์2 นิ้ว
มีอะแดปหลังอ๋อหลังเสริมอะแดปเตอร์2 นิ้วเพื่อให้ล้อยืดออกมา
ใช่ใช่ครับ รู้สึกดีใจไหมครับที่ได้รถคันนี้ไปครับผม
คือถ้ามีปีกผมก็จะบินไปแทนเลยผมจะไม่ขับ
ตอนนี้ถ้าบอกว่าคือถ้ามีตังค์ผมก็จะทำแบบนี้ยังนั้นน้ำตัง
อ่าฮะอีกครั้งก็จะทำ
มีตังค์ก็จะเอาสปอร์ตไรเดอร์ไปทำ
ตอนนี้น่าเสียดายอย่างเดียวคือน่าจะเป็นขับเคลื่อน4 ล้อ
ใช่
เนาะ
เจ้าของเขาน่าจะเน้นรูดอย่างเดียวเขาไม่เน้นจอด
ได้ข่าวว่าเจ้าของด้วยวางเจแล้ว
วางเจโบคู่
ใส่เกียร์วีโก้
จริงไหมเนี่ย
ใช่เจ้าของยังว่าจะไปวางเจใส่เกียร์วีโก้
อ๋อจะเอาเสียง
ใช่
จะไปลงรุ่นขับ2
ทุกคนเมื่อกี้ก็พูดกันแต่ว่า test รถ test รถอาณาจักรออสเป็นยังไงเป็นยังไงไปดูกันหน่อยไหมว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างย้อนกลับมาดูหน่อย test กันโคตรมันนะบอกให้ ไปดูกันมาแล้วใช่ไหมว่าวันนั้นน่ะใครเป็นคนขับนะใครเป็นคนนั่งแล้วก็บรรยากาศในวันที่เรา test กันว่ามันสนุกสนานขนาดไหนก็ประมาณนั้นแหละครับเราไม่กล้า test แบบ 100% เต็มที่เพราะว่าเราก็เกรงใจพี่เจ้าของรถเขาด้วยวันนี้ก็พาทุกคนมาดูอีกหนึ่งคันครับเจ้าฟอร์ด
แต่ว่ามัน
นะครับที่จบจากช่างเอ็มแม่กองว่ามันหล่อขนาดไหนทุกคนช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าคันนี้หล่อไหมก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเจ้าฟอร์ดคันนี้ใครเห็นก็บีบแตรทักกันได้นะจบงานได้สวยดีครับพี่เอ็มแม่กองส่วนราคานั้นลองนี่ราคาคร่าวๆให้ดูหน่อยไหม
โอ้โหโช้คอย่างเดียวก็ต้อง
เฉพาะล้อครับยาง
ล้อยาง150,000โช้ค150,000
300,000
300,000แล้ว
ไม่รวมอย่างอื่น
300,000 แล้ว
นะคันนี้ก็
ไม่มีปีกนกไม่มีอะไรเลย
ปีกนกอีก100,000
คร่าวๆใครอยากรู้
400,000แล้ว
ใครอยากรู้อยากทำ
กันชนหน้าหลังอีก100,000
อยากปรึกษา
500,000 บันไดซ้ายขวาอีก
แสน
50,000
โอ้โห ท่วมรถ
นั่นแหละเอางี้ดีกว่าถ้าใครอยากสนใจ
สลูปเนี่ย50,000ละ
ลืมทีเด็ด
มีสลูปด้วย
คันนี้มีซันรูฟด้วย
สลูปของ TRC ของ TRC เคยจะไปติดอยู่เหมือนกัน
เท่าไหร่
เป็นประมาณ 50,000 บาทเป็นสลูปที่ติดตั้งได้ทุกรุ่นคาริเบียนก็ติดได้เป็นรุ่นที่ไม่ต้องเจาะรางน้ำไม่
ได้หมดเป็นคอมมอน
สปอนเซอร์ต้องเข้านะครับ
ต้องเจาะท่อ โอ้โห TRC ครับ
ใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยครับฝากทักไปหาพี่เอ็มเลยไปถามเลยว่าพี่ทำ step เนี้ยใช้งบประมาณเท่าไหร่จอดรถกี่ปี
ร้าน
อะไรนะ
จอดรถกี่เดือน
โอเครู้เรื่อง
จอดกี่ปีนานแบบวะ
ไอเรื่องตังค์ไม่ต้องถามถามว่าจอดกี่ปีครับ
<laughs> เป็นคนที่งานเยอะจริงๆลงคิวปีนี้แต่รถเข้าอีกทีอีก2 ปีอ่ะ ไปโอเคครับ EP นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแล้วเดี๋ยวไปดูว่า EP หน้าเราจะไปพาไปดูรถอะไรต่อวันนี้ก็เอามาจอดไว้บ้านยิ้มละเดี๋ยวยกให้ยิ้มมันไปเลยคันนี้ไปครับ
ไฟหน้าแบบ sequential
ขอบคุณน้องเบนด้วยท
ครับสี่วัสดีครับ
มา
ขอบคุณนะครับน้องเบนซ์
บอกในวันนี้ขอบคุณครับ
มีรถหล่อๆมาให้ถ่ายตลอดเลย
โอเคครับไปครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันครับ EP หน้าทำอะไรครับ EP นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ